พอเราเข้าสู่รูปฌานเข้าสู่อรูปฌานเราก็จะไปติดมันอีกเราก็จะไปมีภาวะตัณหากับรูปฌาน เราจะไปมีวิภาวะตัณหากับอรูปฌานอีก เราก็ต้องมาหยุด ภาวะตัณหาคืออย่าไปอยากได้รูปฌาน ถ้ามันจะเสื่อมก็ปล่อยมันเสื่อมไปถ้ามันจะเจริญก็ปล่อยมันเจริญไป อย่าไป อย่าไปอยากให้มันไม่เสื่อมอย่าอย่าไปอยากให้มันเจริญอย่างเดียวเพราะฌานมันก็เป็นอนิจจังไม่เที่ยงมีเจริญก็ต้องมีเสื่อมธรรมดา เราก็จะละ ภาวะตัณหาได้ความอยากได้รูปฌานความอยากให้รูปฌานอยู่กับเราอย่างตลอดเวลา เพราะมันไม่เป็นเป็นความจริงความจริงรูปฌานหรืออรูปฌานมันก็ เจริญแล้วมันก็ต้องเสื่อม เวลามันเสื่อมก็ปล่อยมันเสื่อมไป ถ้าอยากให้มันเจริญใหม่ก็เจริญใหม่ถ้าไม่อยาก อยากแต่อย่าไปอยากดีกว่าถ้าอยากแล้วมันก็จะทำให้ทุกข์เวลามันไม่ได้ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของจิต จิตที่ไม่เสพกามมันจะเป็นแบบนี้มันจะขึ้นขึ้นลงลงในระหว่างรูปฌานกับอรูปฌาน เดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็สงบเดี๋ยวมันก็ไม่สงบสลับกันไปสลับกันมา ต้องเข้าใจธรรมชาติว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ต้องหยุดกะภาวะตัณหาและวิภาวะตัณหาอย่าไปอยากให้รูปฌานเป็นรูปฌานไปตลอดเวลาอย่าไปอยากให้อรูปฌานเป็นอรูปฌานไปตลอดเวลา มันจะสลับขึ้นสลับลงตามธรรมชาติของมันก็ให้รู้ทันแล้วปล่อยวาง แล้วเราก็จะไม่มีความอยากหลงเหลืออยู่ภายในใจ พอไม่มีความอยากหลงเหลืออยู่ภายในใจใจก็จะสะอาดบริสุทธิ์กลายเป็นนิพพานขึ้นมา กลายเป็นบรมสุขขึ้นมาภายในใจ